เย โต
สวัสดีครับวันนี้เราก็พบกันอีกแล้วนะครับ
นี่หัวใจของพุทธศาสนา
กับ
ดังนั้นท่านทั้งหลายที่อยู่ตรงนี้ก็จัดว่าเป็นผู้มีบุญนะโยมนะเนี่ย
ช่องหวานสุรี วันนี้เราจะมาพาเที่ยววัดโพรงอากาศนะครับ
อ่าไม่มีใครมีบุญโยมได้มายกพระ
ตอนนี้มีการยกพระนะครับพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะนะครับเดี๋ยวไปชมกันได้นะครับ
อ่าน้อยวัดที่จะมีการยกพระขึ้นที่สูงสูงอ่ะ สัพพะพุทธานังอาคาปะโตปะโม ปฏิสุนาคาตังสุมังคลังสุ นิมนต์ไปฉันภัตตาหาร
หลังจากที่เราดูยกพระเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเข้าพาไปดูชมความงามของวัดนะครับ
เดี๋ยวผมจะอยู่กับโยมตรงนี้ ถ้า ใครจะไปไหว้หลวงพ่อใครจะมาสร้างบุญปูพื้นหินแกนอธิษฐานทำบุญใส่ตู้อธิษฐานใส่ตู้
ไปไหว้พระครับ ในพระอุโบสถ วันนี้ก็อากาศร้อนนะครับ
ไม่ต้องส่งให้อาตมา
ร้อนมาก น่าจะ สามสิบสององศาดูเมื่อกี้ครับ
ทุกอย่างจะลงไปสร้าง
เข้ามาในตัววัดนะครับ ก็ไหว้พระเสร็จแล้วก็ ปิดทองนะครับ ก็จะไปปิดทองนะครับ องค์พระ เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ จุดมุ่งหมายของเราจะมาไหว้พระพิฆเนศครับวัดโพรงอากาศ เป็นปางประธานพรนะ องค์ใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราพาไปชมครับ นี่นะครับองค์ใหญ่มาก ประธานพร แสงแดดก็จ้ามากเหมือนกันครับ ขอให้สำเร็จสำเร็จนะครับ
ให้พี่แบงค์จับให้ นี่มากันนี่สดๆเนี่ย
สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการมาเที่ยววัดโพรงอากาศฉะเชิงเทราทริปเล็กๆวันหยุด สวัสดีครับ